โอ้ ไปดีดกระติกเขา ติ๊กน้ำได้นั่น ติ๊กกระติกน้ำได้นั่น เอาไปไว้หยังมั่งนั่น อุ้ย เอาไปไว้ ไป น้องดาว สวัสดีครับ ไปสวยๆ สวยๆ สวยๆ อ่ะ กวักด้วย ฮึบ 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 เดี๋ยวท่าใหม่โชว์แล้วครับ ฮึบ ฮึบ กล้วยมา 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 เออ ปล่อยน้องดาวเล่นแล้วครับ ตื่นเช้ามาอาบน้ำสดใสครับผม มาดิ มา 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 มาได้ มานี่ลูกมา เออ เออ เดี๋ยวมา มา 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 เออ เดี๋ยวมา มา มา เออ เดี๋ยวมา มาเดี๋ยวมา ครับ สวยๆ ครับ สวยๆ อ่ะ กวักน้ำ กวัก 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 ครับ ครับ สวยๆ หน่อยครับ กวัก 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 เออ เออ เอาเนี่ย เอากล้วยเอา อ่ะ เออ อ่ะ ไปไหนดี ตื่นเช้ามา ไปเล่นไหนดีครับ ไปทุกที่ที่ผมอยากไป เอ้า หลง พาน้องไปไหน ไปแล้วพี่น้อง พาน้องไปเล่นไสบ่เนี่ย ไปกวนไผอีก ตื่นเช้ามา อย่าบอกได้ว่าไปขึ้นรถ 10 ล้อเล่น เฮ้ย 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 ขึ้นไปเล่นบ่ได้ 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 ไปเล่นบ่ได้ ดาว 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 ปะ เป็นหยังนั่น ไปแล้ว ไปกวนพี่แล้ว กวนพี่แล้ว ไปกวนพี่แล้ว ไปกวนพี่แล้ว อ้าว พี่ก็คิดบ่ซื่อได้บัดนี้ พี่ก็คิดไม่ซื่อนะนี่ พี่ก็คิดไม่ซื่อนะนี่ กวนผู้นั้นกวนผู้นี้เนาะ กวนแม่ละมัน เอาไปจอดไว้ก่อน เดี๋ยว อันนี้พ่อถ่ายคลิปก่อน เอา พี่เดือนนอนไหนท่าละบัดนี้ เอารถไปจอดแล้วก็ลูก เอ้า ทาแป้งก่อนบัดนี้ ตื่นเช้ามามากวนแม่กวนพี่เด้อบัดนี้ พี่เดือน อ้าว อ้อนแม่แล้ว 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 โอ้ เสียงตด นอนอ้อนแม่ครับ แม่ตดใส่จักบาดได้ไหม เอา พี่เดือน พี่เดือนก็อยากเล่นนำ ใส่อีก ผมไปเล่น ไป ไป อย่าไปกวนแม่ เอา อย่าไปเล่นไกลบ้านนั่น ปึ๊บ แล้วสิไปหาแต่ผู้สาวเลยบัดนี้ โอ้ โอ้ มื่น โอ้ มื่น บ่ไปเด้อ บ่ไป ฝนมันตก ย่างเล่นแถวนี้แหละลูก มา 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 บ่ต้องไป โอ้ย มาดาว มา มา มาลูกมา ลง ลง อย่าพาน้องไป ลง ฝนตก ฝนตก มา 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 คอยดาว คัน ถอย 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 บ่ต้องไป เฮ้ย ถอย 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 ไปเล่นอยู่ในเฮือนเจ้าของ ไป ไป เฮ้ย หญ้าเขา หญ้าเขา ถอย เฮ้ย ไป เฮ้ย เล่นเฮือนเจ้าของพุ้นน่ะ เอ้า วนพี่เหรอ แล้วก็ตีเอาบ่ฮู้ พี่มีแต่ขาที่หาบออกมา ดาว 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 มึง พี่เดือนเฮ็ดหยังนี่ เฮ้ย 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 มา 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 เฮ้ย กินหยังนั่น หืม นอนเล่นไปหยัง ไปเล่นพุ้นเลย บ่มาเฟียแม่เฟียพี่เลยไป หาเล่นไป หาเล่นทางอื่นไป หาเล่นหน้าบ้านไป มา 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 พี่ มา มา โอ้ จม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  โอ้ อย่าไปอยู่บ้านพี่เดือนนะนี่ มา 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 มาพี่มา ถอย ถอย
Nope.
โอ้ ไปดีดกระติกเขา ติกน้ำได้นั่น ติกกระติกน้ำได้นั่น กินน้ำ ก็น้ำให้กินอยู่ก็กินน้ำเสือ ถอย ถอย ไป เอาไปยังแก้วนะ เอาไปยัง เอาไปยังฮือ เอาแก้วไปใส่อีก มา เออ เอาแก้วไปไว้ติ อุ้ย อุ้ย เออ เอาแก้วไปไว้ติ เออ ไปได้เบน เอาแก้วไปไว้ ไป ไปได้ ไป เอาไปไว้หยังมั่งนั่น อุ้ย เอาขึ้นไปไว้ โอ้ย เอาไว้หยัง เอาแก้วไปไว้เสย ไป ไป ไปผูกไว้ ไป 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 มีการหูภาษาอีก เก็บแก้วมาไว้อีก มา เฮ้ มา เล่นทะลุนั่นมา มา ฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม สำหรับพี่โบนี่ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน ครับ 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 บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย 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 เออ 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 บ๊ายบาย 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย เออ เออ บ๊ายบาย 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 เออ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ